ครับ นี่ครับผมรถตู้มาจอดหน้าบ้านแล้ว วันนี้เราก็จะ กลับ บุรีรัมย์กันนะครับผม พ่อมาครับพี่น้องพุ่นนะ <laughs> พี่ๆนะครับ วงดนตรีถึงสุขแบนด์นะครับ วงของเวฟเองนะครับผม แต่ตัวไม่น้อยๆพุ่นนะครับ ดูมา หลายอยู่ได้พ่อของ จ้าเอ อันนี้แม่นะครับผมพี่จอยนะครับหน้าสดเหรอ หน้าสดเหรอ มาปัง สวัสดีค่ะก่อน เป็นวนาอายกล้องอีก <laughs> ของประมาณ300,000 ลังอ่ะ
เออ
เออ
เออไปเก็บช่วย
<laughs> ร้อนหนูไม่ต้องลงนะมาปัง กะสิไป ขึ้นบ้านใหม่ครับผม พี่น้อง
เอา
เป็นอย่าง เอา
เอา
เด็กน้อยย่านคอยพี่น้อง กลัวพี่เวฟทำไม จำไม่ได้เหรอ จำว่าได้ ให้แล้ววันนี้พี่น้อง โอ้ยแต่ละเด็กน้อยย่านคอย นี่ก็พี่ๆก็กลับบ้านกันทุกคนแล้วนะครับผมกสิได้ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ ขนก่อน โอ้ย กลับไปวันนี้เราก็ไปงานนะครับผมที่ ลำปลายมาศนะครับ เป็น ร้าน LA นะครับผมพี่น้องทางลำมาด ผู้ใดว่างกับมาให้กำลังใจได้ด้วยครับ พี่น้อง ว่า นี่ก็ไปรับเชิญให้กับร้านของพี่ชายนะครับ เอกก่อน <laughs> แม่จวงไปแล้วเด้อแม่ ชิมแม่จวงไปผู้เดียวครับพูดนะครับ พี่น้อง แม่เยจวง
ไปคือกันละแม่
แม่ไปมือใด แม่ก็จะไปเหมือนกันใช่ไหม เออ วันหยุดยาวครับผมหยุดยาวห่อกลับไป
วีนะไม่
กลับบ้าน เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้พี่น้องดูนะครับผม ฮะวีได้แล้วได้แล้ว
อันนี้น่ะ
เออใช่มีพระด้วย เอาพระกลับบ้านครับพี่น้องอ้าวเดี๋ยวไปถึงบ้านนะครับจี ไล่สด กับยาให้เบิ้งละกะจีอัปเดตบ้านให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอเก็บของแล้วก็เดินทางก่อนก็แล้วกันนะครับบ๊ายบาย